ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลอันเป็นปัจจุบันบัดนี้ สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งเห็นอยู่ซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของเที่ยง เห็นอยู่โดยความเป็นสุข เห็นอยู่โดยความเป็นตัวตน เห็นอยู่โดยความเป็นของไม่เสียดแทง เห็นอยู่โดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำตัณหาให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำตัณหาให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำอุปธิให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำอุปธิให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนภาชนะสำริดใส่เครื่องดื่มที่ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสแต่เจือด้วยยาพิษ ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งถูกแดดแผดเผาร้อนอบอ้าวเพราะแดดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหิวกระหายน้ำเดินมา คนทั้งหลายได้พูดแก่เขาว่า แน่บุรุษผู้เจริญภาชนะสำริดใส่น้ำดื่มนี้ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและรสแต่เจือด้วยยาพิษ ถ้าท่านประสงค์ก็จงดื่มเถิด อันน้ำนั้นเมื่อดื่มเข้าไปแล้วจักแผ่ซาบซ่านไปด้วยสีบ้างกลิ่นบ้างรสบ้าง และครั้นท่านดื่มเข้าไปแล้วท่านจะถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุดังนี้ บุรุษนั้นไม่พินิจพิจารณาได้ดื่มน้ำนั้นเข้าไปโดยทันทีไม่ทิ้งเลย บุรุษนั้นจะพึงถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุโดยแท้ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันกล่าวคือในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งได้เห็นแล้วซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่เสียดแทงโดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำตัณหาให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำตัณหาให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำอุปธิให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำอุปธิให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำทุกข์ให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำทุกข์ให้เจริญแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าไม่หลุดพ้นแล้วจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งจักเห็นซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่เสียบแทงโดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำตัณหาให้เจริญ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำตัณหาให้เจริญ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำอุปธิให้เจริญ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำอุปธิให้เจริญสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักทำทุกข์ให้เจริญ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักทำทุกข์ให้เจริญ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักไม่หลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจักไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งในการอันเป็นปัจจุบันบัดนี้สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งเห็นอยู่ซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่เสียบแทงโดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำตัณหาให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำตัณหาให้เจริญอยู่สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำอุปธิให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำอุปธิให้เจริญอยู่สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมไม่หลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ต่อไปนี้เป็นปฏิปักขนัยฝ่ายตรงข้าม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้เห็นแล้วซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นสภาพไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียบแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์ได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้แล้วสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าหลุดพ้นแล้วจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหลุดพ้นแล้วจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักเห็นซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นสภาพไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียบแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละตัณหาเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละตัณหาเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละอุปธิเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละอุปธิเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละทุกข์เสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละทุกข์เสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักหลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจักหลุดพ้นจากทุกข์ได้ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลอันเป็นปัจจุบันบัดนี้ เห็นอยู่ซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลก โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นสภาพไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียบแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์ได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมหลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนภาชนะสำริดใส่เครื่องดื่มที่ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและด้วยรสแต่เจือด้วยยาพิษ ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งถูกแดดแผดเผาร้อนอบอ้าวเพราะแดดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหิวกระหายน้ำเดินมา คนทั้งหลายได้พูดกับเขาว่า แน่บุรุษผู้เจริญภาชนะใส่น้ำสุรานี้ถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นและด้วยรสแต่เจือด้วยยาพิษ ถ้าท่านประสงค์ก็จงดื่มเถิด ก็น้ำสุรานั้นเมื่อดื่มเข้าไปแล้วจักแผ่ซาบซ่านไปด้วยสีบ้างกลิ่นบ้างรสบ้าง และครั้นท่านดื่มเข้าไปแล้วท่านจะถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นบุรุษนั้นพึงคิดอย่างนี้ว่า ความกระหายในสุราของเรานี้เราอาจจะบรรเทาด้วยน้ำเย็นบ้างด้วยหัวนมส้มบ้างด้วยน้ำข้าวสัตตุเค็มบ้าง หรือด้วยน้ำโลนะโสจิระกะบ้าง แต่เราจะไม่ดื่มสุรานั้นเลยเพราะไม่เป็นประโยชน์มีแต่เป็นไปเพื่อทุกข์โทษแก่เราตลอดกาลนาน บุรุษนั้นพิจารณาดูภาชนะใส่สุรานั้นแล้วไม่พึงดื่มพึงทิ้งเสีย บุรุษนั้นก็จะไม่พึงถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุ อุปมานี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันกล่าวคือ สมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้เห็นแล้วซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลกโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นสภาพไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียบแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์ได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้แล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าหลุดพ้นแล้วจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหลุดพ้นแล้วจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักเห็นซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่พอใจในโลกโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียดแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละตัณหาเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละตัณหาเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละอุปธิเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละอุปธิเสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักละทุกข์เสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดจักละทุกข์เสียได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าจักหลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจักหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งในกาลอันเป็นปัจจุบันบัดนี้ เห็นอยู่ซึ่งสิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักเป็นที่พอใจในโลกโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของไม่ใช่ตัวตนเป็นของเสียดแทงเป็นภัยน่ากลัวแล้ว สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละตัณหาได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละตัณหาได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละอุปธิได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละอุปธิได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าละทุกข์ได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดละทุกข์ได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าย่อมหลุดพ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้แล